สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องโซเฟียเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้คุณครูแมวเหมียวก็ขอมาเว้าเรื่องราวดีๆ ที่เฮาเห็นในปรากฏการณ์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่เห็นน้องโซเฟียเนาะ สมัยตะกี้เพิ่นออกไปในรายการเนาะค่ะ ในรายการหนึ่งเสร็จแล้วก็บอกว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะคะ จากนั้นก็มีการเซอร์ไพรส์ในรายการก็คือพี่อุ๋งอิ๋งได้ออกมาจากด้านหลังเวที สร้างรอย สร้างคราบน้ำตานะคะ สร้างรอยยิ้มแล้วก็คราบน้ำตา ให้พวกเฮาได้เห็นในตอนนั้น และทุกคนก็ได้ฮู้จักน้องโซเฟีย ทางบอสโจนะคะ เพิ่นก็รับน้องโซเฟียเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นศิลปินคนหนึ่งในหยังก็ค่ายเพลงของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เห็นความน่ารักของน้องโซเฟีย ที่โดดเด่นก็คือหน้าตาเป็นลูกครึ่งฝรั่งนะคะ สูงสง่างดงาม เพิ่นก็มีรางวัลการันตีความสวยงามก็คือมิสแกรนด์น้อยนะคะ จังหวัดยโสธรนะคะ พร้อมกับการเป็นศิลปินนักร้องในการประกวดเนาะ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่น้องโซเฟียได้เป็นตัวแทนหลายๆ ครั้งเนาะค่ะ ปีนี้ก็เตรียมตัวที่จะเข้าไปแข่งขันล่ะค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็รางวัลชนะเลิศรอเข้าไปในการแข่งขันรอบต่อไป จากเฮาเห็นการเปลี่ยนแปลงการเติบโต ตอนนี้เป็นผู้สาวใหญ่สูงอาดลาดเป็นตาฮักเป็นตาแพงเด้อค่ะ นี่ล่ะคุณครูแม่เหมียวให้ฉายาน้องไว้ว่า นักร้องหมอลำมิสแกรนด์น้อยเนาะค่ะ โซเฟียเพชรบ้านแพง กำลังสิได้ออกซิงเกิลเพลงไวๆ นี่เนาะ ที่เฮากำลังรอ MV ของเพิ่นอยู่ เข้าห้องอัดเรียบร้อยเนาะค่ะ รอว่า MV เพิ่นเสร็จมื้อใด ปล่อยเพลงมามื้อใด อย่าลืมมาเชียร์มาแชร์อีหล่าน้อย หมอลำน้อย ฝรั่งน้อยของเฮานะคะ ที่กำลังเข้าสู่ตามหาความฝันของเจ้าของเนาะค่ะ ให้เป็นจริง ต้องได้รับการหยังก็เอาให้กำลังใจจากพ่อๆ แม่ๆ FC เด้อค่ะ เพื่อให้มีความฝันเป็นให้ได้คือไอดอลของเพิ่นเนาะค่ะ ก็คือพี่อุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งมาใหม่มาแรงนะคะ ในเวลานี้ 8 เดือน ที่เฮาเห็นความเติบโตของน้อง ป๊าดโธ่เนาะค่ะเนาะ รางวัลต่างๆ การันตี เห็นแล้วก็ประทับใจชื่นชม แล้วก็อย่าลืมเชียร์ให้กำลังใจน้องโซเฟียคือกันกับพี่อุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยากมีหยังก็ความฝันอยากเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง ถ้าเกิดอีหล่าโซเฟียตั้งใจพยายามต่อไปก็สิเป็นคือพี่อุ๋งอิ๋งให้ได้นะคะ ประกวดนางงนางงามก็อาจจะบ่แน่คือกันเด้อ สูงอาดลาดปานนั้น กำลังสิได้ออกรายการเนาะค่ะ กับพี่อุ๋งอิ๋งของอาต๋อยไตรภพเนาะ ก็สิท่าฟังเบิ่งคือกันเด้อว่าโซเฟียไปออกรายการแล้วสิเป็นแบบใดเนาะ เขาแต่ละสิ แยงแต่ละสิแพงเนาะ เป็นเด็กน้อยผู้เดียวเด้อที่ออกรายการในมื้อนั้น ถ้าเบิ่ง ถ้าลุ้น ถ้าเชียร์ ถ้าแชร์ ว่าอีหล่าฝรั่งน้อยคนนี้นะคะ มาฮักเสียงเพลงในการเป็นหมอลำเป็นแบบใดนะคะ ก็ต้องให้กำลังใจนะคะ แม่พวงที่อยู่เคียงข้างอีหล่ามาตั้งแต่น้อย ตั้งแต่น้อยๆ นะคะ พาไปฮ้อง พาไปรำ พาไปประกวด มาถึงมื้อนี้แล้ว ฝันกำลังสิเป็นจริง แล้วก็กำลังสิเติบโต กะกำลังใจสำคัญที่สุด ฝาก FC ให้กำลังใจโซเฟียนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอาเบิ่งความน่ารักของโซเฟียไปนำกันจ้า
เด้อค่ะ เด้อค่ะ เด้อค่ะ
เป็นสาวนักเรียน นักเรียน นักเรียนเรียนมา มื้อนี้ขอขาดขอโดดโรงเรียนมาเอง บ่ไปมื้อเดียวก็คงบ่คือพ่อกับแม่ สิแก้เอา